สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะต้นตังโอนะ <laughs> ตังโอนะคะ ที่เขาใส่โจ๊กนะคะ ดูพี่อ้อย พี่อ้อยไม่ได้เก็บทานเลยนะคะ เขาโตมากเลย ลงไว้ 5-6 ต้นนะคะ ในนี้ที่พี่อ้อยปลูก ว่าจะวันนี้จะเก็บแล้ว เพราะหลายๆอย่างนะคะ ที่พี่อ้อยปลูกตรงนี้เนาะ เห็นไหม จะมี Red Oak ใช่ไหมคะ Green Mini Cross นะคะ ตรงนี้จะทยอยเก็บแล้วนะคะ เพราะพี่อ้อยจะลงใหม่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือน ประมาณสิ้นเดือนหน้ามั้ง มีนานะคะ พี่อ้อยจะกลับ เก็บทานทุกวันเลยนะคะ ไม่หมดสักที ไม่หมดสักที งามจะงามไปไหนกันนักกันหนา เห็นไหมคะ อันนี้เก็บแบ่งคนงานด้วยนะคะ เพราะว่าพอดีช่วงนี้ที่นี่งานเยอะนะคะ ก็เลยมีคนงานมาพักเนาะ ก็จะเก็บแบ่งเขาด้วยให้เขาทานช่วยกันทานนะคะ เพราะว่าไม่หมดสักที สวยมากเลยนะคะ เห็นไหม แดงเข้ม แดงอมม่วงนะคะ สวยมากๆเลย แล้วตัวอันเนี้ยพี่อ้อย มินิครอส เป็นเจดีย์เลย สูงเป็นเจดีย์เลย งามมากๆ โอ้ย ใจละลาย <laughs> เขาบอกว่าถ้าแน่นแมลงจะมานะคะ จะมาวางไข่เนาะ ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง เป็นบางช่วงเนาะ แต่พี่อ้อยก็เอาออกหมดนะคะ คือเราก็จะเก็บก่อนเนาะ ประมาณนี้เลย สวยงามมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ